สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไปเที่ยวในเมืองค่ะว่าในเมืองมีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ บ่ได้มาโดนละค่ะพี่น้องจ๋า ป้าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ลมมึงเนี่ยแหละค่ะพี่น้องจ๋า ฝุ่นจากอ่าต้นไม้เนาะค่ะเนาะจากเกสรดอกไม้นะหลายหลายค่ะ เนาะค่ะเนาะมองเห็นอาจจะแจ่มแจ่มมากค่ะ แต่ว่าคำว่าแจ่มมันก็บ่ได้ฮ้อนซะเลยเนาะค่ะเนาะก็ยังมี มีหนาวนะคะพี่น้อง เวลาลมมากสิเบิ่งเนี่ยค่ะค่ะลมนะ ก็หนาวเนาะค่ะเนาะ รวมที่พี่น้องเห็นก็คืออ่ามานฮามมาทวมเนาะค่ะเนาะเพราะว่านิสาอยู่ในเมืองมานฮามค่ะพี่น้อง คันผู้ใดมาเมืองมานฮามก็จะเห็น สัญลักษณ์เนาะค่ะเนาะ ของเมืองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ลมแรงมากเลย ค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะคันพี่น้องมาเห็นเอ่อ อ่าเมืองนี้แล้วนี่แหละค่ะคือสัญลักษณ์ของมานฮามเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องจ๋า พอสมควรอยู่นะคะเนาะบรรยากาศก็รอบๆรอบๆก็สิประมาณนี้นะคะ คนก็หลายพอสมควรเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอาทิตย์นี้นะก็เหมือนกับว่า เขาเจ้าเริ่มเปิดนะคะอ่า อ่าพวกอ่าสถานที่ต่างๆเนาะค่ะเนาะก็เริ่มสิมีคนเข้ามาเนาะค่ะเนาะ เรื่องนี้ล่ะค่ะ บรรยากาศนี่ก็แบบว่า งามมากเลยนะคะ งามเพราะว่าหยังติค่ะ แบบว่าก็ คันมีคนมาย่างเนาะค่ะเนาะมันก็เหมือนกับแบบว่า เออบรรยากาศมันก็เริ่มดีขึ้นเนาะค่ะเนาะก็บ่คือว่า คันเฮามาย่างล่ะบ่มีคนจั่งซี้เนาะค่ะเนาะบ่มีคนย่างคือบ่มีไผผ่านเราจั่งซี้นะ บรรยากาศมันก็ออกจากวิเวกวังเวงแล้วก็ เฮ็ดให้เรามีความรู้สึกว่าเป็นอิหยังที่แปลกๆเนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองมานฮามเนาะค่ะเนาะ นะคะก็สิประมาณนี้เบิ่งดูล่ะพี่น้องจ๋าผู้คนก็หลายนะคะเดี๋ยวเบิ่งนิสาสิยืนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศใหม่ๆ ของในรอบสองเดือนเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็เบิ่งดูล่ะค่ะรอบๆรวมๆเลยเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ เริ่มมีคนย่างเริ่มมีคน ตื่นเต้นกับบรรยากาศ ดีๆแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าว่าแต่นั่นเถอะนิสาก็มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นคือกันค่ะพี่น้องจ๋า นะคะ คนหลายค่ะ เฮ็ดให้บรรยากาศดีไปอีกจั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ว่าจะเข้ามาเบิ่งเสื้อผ้ามาช็อปนะคะ แต่ว่าก็ มีการต่อแถวกันมากมายเลยค่ะ ยาวเป็นกิโลเลยค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นประเทศใดๆเนาะค่ะเนาะ คิดว่า คือสิบ่รอดดอกค่ะพี่น้องจ๋า เนาะค่ะเนาะเบิ่งดูล่ะ สิเป็นอ่ามังโกซา เป็นอะไรต่างๆนะคะ ต่อแถวเบิดเนาะค่ะเนาะ ถึงว่าสิเปิดให้อ่า ไปซื้อขายได้แต่ว่าก็ยังต่อแถวกันยาวเหยียดเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งได้ล่ะค่ะ ร้านต่างๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อ ค่ะพี่น้องจ๋า สองข้างทางก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ คนก็หลายพอสมควรเนาะค่ะ เมื่อกี้ก็เข้าไปในร้านอยู่ค่ะไปเบิ่งเขาเจ้าว่า เป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ ค่อนข้างจะลำบากจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าต้องต่อแถวเนาะค่ะเนาะ ต้องต่อแถวตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะแล้วก็แถวก็ยาวนำน่ะค่ะแต่ละร้านแต่ละร้านน่ะเนาะเพราะว่าก็บ่ได้ปล่อยให้คนเข้าไปซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็ต้องแบบว่าอ่า ยืนให้ห่างกันรึแบบว่าย่างให้ห่างกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เข้าไปซื้อของในร้าน ไอ้เมื่อกี้นะคะของใช้น่ะค่ะ ก็ต้องเอารถ อ่าซื้อของน่ะค่ะคนละคันเนาะค่ะเนาะ ทุกคนต้องมีรถอ่ารถซื้อของน่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าคนมันสิบ่ได้แน่นในร้านเนาะค่ะเนาะคันเข้าไป อ่าโดยที่บ่มีรถ ซื้อของน่ะค่ะมันก็ค่อนข้างที่ว่า จะเข้าไปได้ตามใจฉันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิแน่นกันในร้านน่ะค่ะเนาะก็ลมหายใจรึอากาศก็สิบ่ดีอะน่ะค่ะเนาะก็เลยแบบว่า จำเป็นต้องเอารถคนละคันเนาะค่ะเนาะเอาย้อนแสงล่ะค่ะบาดทีนี้นะ ย้อนแสงก็บ่รู้ดอกค่ะเพราะว่า ใส่แว่นเนาะค่ะเนาะมองบ่เห็นหยังค่ะพี่น้องจ๋าเอาหันไปข้างนี้คันว่าซั้นนะ นี่ค่ะเนาะ นี่ก็เมืองมานไฮม์เนาะค่ะเนาะพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะท่วมนะคะนะ พู้นน่ะนะคะนะ ค่ะ ค่ะก็สิกลับล่ะค่ะณตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ย่างเข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่งซื่อๆหั้นน่ะว่าบรรยากาศ ในเมืองเป็นจั่งใดเนาะค่ะแต่ว่าก็ คือเว้าให้ฟังน่ะค่ะพี่น้องหลายนะคะคนนะ เพราะว่าโดนแล้วเนาะค่ะเนาะบ่ได้เข้ามาเนาะก็มีความตื่นเต้นเป็นตาย้าน เป็นตาหน่ายนะคะ บรรยากาศก็ นี่นะคะนะนี่คือบรรยากาศนะคะพี่น้องจ๋า ค่ะนะ นะคะ นะคะก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า คนก็หลายนะคะเนาะ นิสาก็สิถ่ายรอบๆรวมๆให้พี่น้องเบิ่งน่ะค่ะจาก แต่ก่อนนิสาเข้ามานี่ก็แบบว่า เหมือนเมืองร้างเลยล่ะค่ะพี่น้อง เมืองร้างแล้วก็เป็นตาย้านนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะว่ามันสิว่างแล้วมันสิร้างถึงขนาดนี้ประมาณว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่ามามื้อนี้ ค่ะพี่น้องจ๋า นิสาก็บ่ได้ไปต่อแถวคือเขาเจ้าดอกค่ะพี่น้องเห็นบ่คะ ข้างขวามือของนิสานะคะ เขาเจ้าต่อแถวเนาะค่ะเนาะ ซื้อของนะคะ ส่วนนิสาก็บ่ไปต่อหรอกค่ะเนาะเพราะว่า ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องจ๋า ซื้อออนไลน์เอาเนาะค่ะเนาะ ที่จริงแล้วนะ ก็บ่มักซื้อดอกค่ะพี่น้องสั่งในอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันบ่ได้ไปย่างมันบ่ได้มาย่างนะคะ มันบ่ได้มาย่างจับย่างเบิ่งย่างหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องเห็นบ่คะต่อแถวกันเต็มเลยค่ะ เห็นบ่เนาะค่ะเนาะ เทิงข้างซ้ายข้างขวาเนาะค่ะมันพี่น้องเบิ่งดูล่ะข้างซ้ายนิสาก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นิสาให้เบิ่งมาพี่น้องเห็นบ่ค่ะนะ นิสาบ่มักซื้ออันน่ะอันน่ะออนไลน์ดอกค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือสิต้องเฮ็ดนะคะเนาะ <laughs> เบิ่งเอาล่ะค่ะ เบิ่งแหน่ล่ะ บ่อยากไปต่อแถวนะคะ นะคะนะ เบิ่งแหน่ล่ะ นะคะ บ่มักบ่มักอันน่ะ ซื้อของออนไลน์แต่ว่าก็ต้อง ก็ต้องซื้อในลักษณะนั้นล่ะค่ะพี่น้องจ๋าก็ต้องเปลี่ยนเจ้าของแล้วค่ะณตอนนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า อ่ะ โลกมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องหมุนไปตามโลกมันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ที่จริงแล้วมักมาย่างจั่งซี้ล่ะค่ะมันได้ย่างออกกำลังกายมันได้ย่างแบบว่า โน่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะดีกว่าเราแบบว่านั่งอยู่บ้านจั่งซี้นะคะแต่ว่าก็ ก็อย่าค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ แค่ย่างมาชมเอาบรรยากาศจั่งซี้ ก็ดีงามมากแล้วค่ะ นะคะพี่น้องจ๋า คนก็หลายแล้วล่ะค่ะซุมื้อนี้ หลายก็สิแม่นมื้อนี้ล่ะค่ะเริ่มแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันตรงกับวันเสาร์เนาะค่ะเนาะแล้วก็คนก็ จับตามองนะคะว่าเออมันสิเป็นไปจั่งใดต่อไปเนาะค่ะเนาะ ต่างคนก็ต่างเข้ามา มาชมนะคะพี่น้อง นะคะก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็มาชมบรรยากาศในเมืองเนาะค่ะแต่ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เอาบรรยากาศรอบๆรวมๆมาให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่ก็คืออ่าเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะค่ะพี่น้องนอกจาก เป็นเมืองร้างๆนะคะ เดือนก่อนที่เขามานะคะ เขามาเบิ่งซื่อๆนะคะ พี่น้องเขามาเล่นซื่อๆนะคะ ณตอนนี้ก็บ่ร้างแล้วค่ะ บ่ร้างแล้วก็แน่นหนาคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องจ๋าก็ดีงามเนาะค่ะเนาะ อยากให้ทุกอย่างมันผ่านไปด้วยดี ในในในเร็ววันนะคะเนาะ อยากให้ผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปไวๆนะคะพี่น้องเพราะว่าคนก็ตกงานหลายเนาะค่ะช่วงนี้เนาะ น่าเห็นบ่คะ ก็ย่างเบิ่งรอบๆรวมๆนะคะพี่น้องจ๋ากินกาแฟไปแก้วหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ก็สิกลับแล้วเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตาม ให้นำแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดื่มกาแฟกันค่ะพี่น้องจ๋า ต้องเขียนที่อยู่นำค่ะพี่น้องจ๋า จั่งสิได้กาแฟเนาะค่ะเนาะ